สวัสดีครับผม มา ถึงขั้นตอนการปิด ตูด control นะครับ O-ring ใส่ไปแล้วครับพี่น้อง O-ring ใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับไม่สูง จะมีช่องรูที่เรามองเห็นตรงนี้ครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ใส่ spacer เข้าไปด้วยนะครับ ใส่เสร็จเข้าไปแล้วนะครับกำลังจะปิดฝานะครับผม O-ring ก็ตาม number นะครับ มี number ที่ซองทุกตัวนะครับพี่น้อง เวลาใส่นี่ต้อง ละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับ control แนะนำช่างใหม่ๆนะครับกำลังจะประกอบ control ใหม่ๆนะครับ ต้องดูคลิปนี้นะครับ ใส่ไปก็ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปพอดีพอดีนะครับตาม part number นะครับ พอดีพอดีไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ทุกตัวพอดีพอดีนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ลองลูบๆดูนะครับ ตัวไหนสูงตัวไหนต่ำเท่ากันหรือเปล่านะครับ มันจะมีช่องแกปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับจะมีช่องว่าง เล็กๆนะครับ เพื่อให้โอลิงเขา ขยายตัวนะครับ จะมีช่องแกปเล็กๆตัวนี้นะครับ เนี่ยครับทุกตัวจะมีแกปนะครับ มีช่องแกปเผื่อโอลิงขยายตัวนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ มีช่องแกปทุกตัวนะครับ อันนี้ก็จะมีช่องแกปเผื่อโอลิงขยายตัวนะครับ ถ้าใส่อ้วนเกินไป วงเหล็กข้างในนี้แตกเลยนะครับวงเสื้อข้างในนี้แตกเลย ของเสียโดยใช่เหตุเลยนะครับผม ต้องดูดีๆนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ แนะนำช่างใหม่นะครับไม่ใช่แนะนำช่างเก่านะครับ เผื่อคนไหน ที่ยังไม่รู้นะครับ การใส่โอลิง control นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าตอน test pressure นะครับ จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม สวัสดีครับ